สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป แล้วที่สำคัญ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมานะครับ สอนนะครับ วิธีนะครับ สร้างนะครับโน้ตใน Messenger ของเรานะครับ อ่าทุกคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมครับ ว่าตอนนี้ Facebook นะครับได้มี อ่าการอัปเดตนะครับ เพิ่มฟังก์ชันมาฟังก์ชันหนึ่งนะครับ โดยการ อ่าที่เราสามารถ สร้างโพสต์นะครับ หรือว่าสร้างโน้ตนะครับในตัวที่เป็น อ่า Messenger นะครับ มันจะมีปุ่ม on ใช่ไหมครับ เวลาคนเข้าไปนะครับ เข้าไปใน Messenger มันก็จะมี อ่ารูปเรากลมๆ แล้วก็จะมี ตัวบวกนะครับ ให้เรากดนะครับ เพื่อเพิ่มนะครับ ตัวโน้ตนั้นขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทำกันยังไงนะครับ เนี่ยสังเกตนะครับว่า จะมีนะครับโน้ตขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะครับ ซึ่งแต่ก่อนจะไม่มีนะครับนะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนสร้างนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ ให้เรานะครับ กดไปที่ปุ่มบวกตรงนี้นะครับ ปุ่มบวกตรงนี้ กดเข้าไปเลยตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ให้เราพิมพ์ข้อความนะครับ ผมก็จะพิมพ์นะครับ แบบนี้นะครับ อ่าเราก็พิมพ์ข้อความอะไรของได้นะอะไรก็ได้นะครับ เขียนว่าสวัสดีหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็พิมพ์ไปแบบนี้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรานะครับ กดแชร์นะครับ ด้านบนนะครับ ตัวแชร์ตรงนี้กดเข้าไปเลย หนึ่งที แค่นี้นะครับ ก็จะขึ้นเป็นตัว อ่าไอ้นี้ให้เราแล้วนะครับ ตัวโน้ตนะครับ ที่เราสร้างขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่านะครับ แบบนี้นะครับ สำหรับของใครนะครับที่ทำแล้วนะครับ หรือว่าเข้าไปใน Messenger แล้วไม่มีตุ่มไม่ขอโทษทีนะครับ ไม่มีปุ่มนะครับ ไม่มีปุ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับ ที่เราให้เพิ่มโน้ตนะครับ ใน Messenger นะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า Messenger Facebook นะครับ เพื่อทำการอัปเดตนะครับ ของใครไม่มีให้เราทำการอัปเดตนะครับ มันก็จะขึ้นให้เรานะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าใครไม่อัปเดต มันก็จะไม่เปลี่ยนเวอร์ชันให้เรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูได้เลยนะครับ ถ้าชอบชอบ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสอง กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับ จากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ